เป็นของขวัญจากคุณณัฐทิพาและก็คุณสมหมายโชคลุ่งนะครับ ถ้าพร้อมได้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้ผมนับให้ไหมครับ เตรียมตัวนะครับ3 2 1 น้องไปแต่น้ำครับขออภัยครับเสียใจด้วย เอามาอีกทีเอามาอีกทีนะครับ เป็นของขวัญพิเศษจาก น้องเหมียวและน้องใหม่นะครับ3 2 1ไปแล้ว โอ้โหผู้โชคดีเรียนเชิญด้านบนเวทีก่อนครับผู้โชคดีเรียนเชิญด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับเผื่อที่ได้อยู่ทุ่งสงต่อเลย <laughs> เรียนเชิญครับขอบคุณผู้ที่มาร่วมสนุกทุกท่านนะครับขอบคุณครับก็โชคดีทุกท่านเลยครับ เดี๋ยวมาให้อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนิดนึงครับคู่บ่าวสาวด้านนี้เลยนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับเป็นผู้โชคดี เรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะชื่อรัตนะนราธรสวัสดิกุลค่ะ เป็นเพื่อนกับเหมียวอะค่ะตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษาปีที่1 ถึง 3อะค่ะ ก็ขออวยพรให้เหมียวกับพี่ใหม่ ครองคู่กันไปจนถือไม้กระบองถือไม้ครองกระบองยอดถือ ตื่นเต้น ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็อีกคำถามสุดท้ายอีกคำถามเดียวนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจครับตกลงนี่ยังโสดไหมครับ
โสดค่ะ
โสดครับขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ